สวัสดีครับพี่ที่สั่งไว้นะครับ ตอนนี้ของเสร็จแล้ว 2 กล่องนะครับ 50 แอมป์นะครับ ก็ตัวนี้ด้านในเห็นไหมแบตแล้วก็ save ให้ดีอย่างดี ตรงนี้ก็เป็นแผ่นปริ้นเดินตัวนี้เพิ่มเติมจากที่มีอยู่นะครับ ตรงนี้เป็นแผ่นปริ้นแล้วก็ตรงเชื่อมสายเรียบร้อย ด้านบนก็จะมีปุ่มสวิตช์ปิดเปิดจุดบุหรี่ 2 ช่องนะครับ แล้วก็ USB ที่เป็น Quick Charge 3.0 1 ช่อง แล้วก็ 2.1 สำหรับชาร์จและใช้นะครับ จะมีอะแดปเตอร์ให้นะอะแดปเตอร์ตัวนี้ก็เป็นอะแดปเตอร์ 5 แอมป์นะ 5 แอมป์ต่อชั่วโมงนะครับ ชาร์จได้ 5 แอมป์ต่อชั่วโมงนะครับ 50ตัวนี้ 2.1 ก็เสียบไปได้เลยปุ๊บสองช่องนี้เสียบช่องไหนก็ได้นะครับ ไฟเขียวคือเต็ม ถ้าไฟแดงคือชาร์จอยู่นะครับ วันนี้ผมไม่ได้เสียบปลั๊ก ปลั๊กนี้ไปเสียบกับ 220 โวลต์ตรงนั้นนะครับ ถ้าไฟเขียวอย่างนี้แสดงว่ามันเต็มตอนช่วงแรกเนี่ยเอาไปแล้วก็เสียบทิ้งไว้สักคืน 2 คืนก็ได้ครับนะ อันที่ 2 ก็คือสายตัวนี้ สายตัวนี้ก็เป็นสายสำหรับใช้กับอินเวอร์เตอร์นะครับ อีกฝั่งหนึ่งก็จะมีขั้วแดงกับขั้วดำนะครับ ขั้วแดงกับขั้วดำเนี่ย เอาขั้วแดงไปใส่ขั้วแดงของอินเวอร์เตอร์นะครับ ไขให้แน่นนะครับ แล้วก็ทิ้งไว้อย่างนั้นเลยไม่ต้องเอาออก แล้วก็หัวอีกฝั่งหนึ่งหัวอีกฝั่งหนึ่งเนี่ย สังเกตว่ามันจะมีเขี้ยวใหญ่เขี้ยวเล็กเห็นไหมฮะ มันจะมีด้านหนึ่งเห็นไหมฝั่งนี้เป็นเขี้ยวใหญ่ ฝั่งนี้เป็นเขี้ยวเล็กนะครับ รูก็มีเหมือนกัน เขี้ยวใหญ่กับเขี้ยวเล็กก็คือเวลาเสียบเข้าไปให้ตรงกันเขี้ยวใหญ่ใส่เขี้ยวใหญ่นะครับ เห็นไหมเดี๋ยวเห็นไหมเดี๋ยวผมล็อกก่อน เขี้ยวใหญ่นะครับ เขี้ยวใหญ่หันไปทางเขี้ยวใหญ่เสียบเข้าไปปุ๊บ แล้วก็หมุนกิ๊กนะครับ หมุนกิ๊กหนึ่งอันนี้ก็ใช้งานได้แล้วครับ ถ้าเราจะเอาออกเราก็ดึงไอ้ตัวเหลืองๆเนี่ย ดึงขึ้นแล้วก็หมุนกลับทางเดิม แล้วก็ดึงออกได้ ตัวนี้มันเป็น P-con ทนไว้ประมาณสัก20 แอมป์นะครับ 20 กว่าๆได้อยู่ไม่มีปัญหานะครับ 20 ก็จะมีอุ่นๆนิดๆนะครับ ใช้กับอินเวอร์เตอร์ได้อยู่นะครับ ไม่มีปัญหา ป้องกันการเสียบสลับขั้วนะครับ การผิดขั้วหรือทำให้ช็อตนะครับ เห็นไหมก็ใช้งานง่ายนะครับ แล้วก็ตัวเนี้ยเวลาเราไขน็อตยึดกับอินเวอร์เตอร์ไปแล้วเนี่ย ไม่ต้องเอาออกแล้วนะครับ ให้สายตัวนี้ติดกับอินเวอร์เตอร์ไปเลยนะครับ แล้วก็จะได้ใช้งานได้สะดวกนะครับ โอเคครับผมมีแค่นี้นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ